ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ก็กาวมีเหรอ
GOBOM นะครับคลิปนี้ก็อยู่กับโหมด
ฮะ
ยู อาร์ นะครับผมอัดมาหลายเกมแล้วไม่ได้สักเกมเลย
อ๋อ
เกมนี้ จะตั้งใจเล่นนะ <laughs> จะตั้งใจเก็บแรง
เอานี่ป่ะมาร้อน
ผมจะไม่โยนแล้ว
<laughs> ติดช่วงนี้ที่ลั่นนะ
จะตั้งใจเล่นให้ถึงที่สุด ผมสัญญา ช่วงนี้ก็รับเก็บแรงด้วยนะครับใคร ขัดสนอะไรก็เรื่องแรงนะ ยู อาร์ นะทุกคน ติดต่อมาได้ทาง TikTok นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับ เก็บแรง ยู อาร์ ด้วยนะทุกคนทุกวันนี้ ไม่พอกินไม่พอใช้ เราต้องเก็บแรงด้วย ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำร้านขั้นเทพเติมเกมบริการเติมเกมที่ถูกกว่าซื้อภายในเกมถ้าคุณเติม แปดพัน ยู ซี คุณจะเซฟตังค์ได้เกือบ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมบริการเติมเกมขั้นเทพเติมเกมนะครับ
ติดติดอันนั้นก็ติดอันนี้ก็ติด
นี่ไง
กูหงุดหงิดเนี่ย
กระเป๋าสาม
โดยผ่าเครื่องอ่ะแยกแยกแทงไม่ออกจากกันอ่ะ
เล่นไซก้าดีกว่าเกมนี้
ประกอบกลับไว้เหมือนเดิมเลย
ไซก้า
ครับ เติมได้ครับ
เฮ้ยอัก
แต่เสียยี่สิบ
เล่นอักไหม อักก็ดีนะ
เติมตอนนี้เสียสิบห้าบาทละถ้าเกิดว่าเติมเข้าเลยเขาอะ
เล่นอักดีกว่า ตอนนี้อักมันดีกว่า เอ็ม โฟร์ เยอะเลย
มันเต็มยอดมันเต็มต่อเดือนไงมันให้ฟรีแค่สิบห้าครั้ง
ฟาร์มไปเรื่อยๆไม่ต้อง
เติม เอาทำอะไรล่ะ
รีบ
เติมมาดิถ้าจะเติมอ่ะเขามีใน
แต่ผมฟาร์มหมดฟาร์มหมดแค่นี้ผมก็พอละของพอละ
wallet อยู่ มีเศษใน wallet สามสิบบาท เครื่องมือดีแล้วก็ยิงดีอะ
เฮ้ย
โอ้กลางถนนเลย
โล่งๆยิงไม่น็อกเหรอ
ขี่จักรยาน
ไอ้นั่นวิ่งโล่งจัดให้ขับมอไซค์
ขี่จักรยานเลย
อ๋อ
ดูได้เหรอ มามาจิ้มมา แปลกๆนะกูว่า
อะไร แปลกยังไงเข้าบ้าน
ทำอยู่ทำอยู่บ้านเดี๋ยวมามามา
เอ้า แค่แคมป์เหรอ
มีรถมาเวดับเมื่อกี้
นั่งคู่นั่งคู่นั่งคู่ เออเหี้ยปืนกูตกเรียบร้อย
เฮ้ยข้างหน้ามีพี่
Watch out! Watch out!
บนเขา
Marked a location.
ตรงมาร์ค ข้ามหินไปอีก
โอเคโอเค
เห็นแล้วนะไปหินซ้ายแล้วไปหินซ้ายแล้ว
หินซ้ายหินซ้าย ตายเลย
อันนี้เบอร์เบอร์หนึ่งโดนจี้เนี่ย
ใครยิงเบอร์หนึ่งอะ
เฮ้ยเมื่อกี้มามาโอ๊ยมาผมดิ
นี่ก่อนนี่ก่อนดูด้วยดูด้วย
น็อกเฮ้ย
เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ลงเมื่อกี้ลงนี่เมื่อกี้ลงนี่
เอ้ยผมจะแตกเหี้ย
อยู่ไหนนะ
จอดบ้านล่างป่ะพี่ขี่ลงมาเนี่ย
Marked a location.
บ้านซาเวียเนี่ยเหรอ
นน จะเหนือไปรวม
อ๋อหน้ากูหน้า
นี่
ไปรวมพี่
กูหน้ากู
ไงนี่ไง
หน้าพี่เนี่ย ไม้เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
สองคัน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 เอาคันไหนเอาคันนู้นล้อแตก
คันนี้ก็เจ็บคันนี้เจ็บมากคันนี้เจ็บมาก
ตาย
สวย ระวังอีกตัวจอดยิงนะ
นายเหี้ย
คันนู้นขับไปทางไอ้บอมอ่ะบอมตามอ่ะ
จอดจอดจอดพี่จอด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 
เคเคเคพี่ตามอยู่
ไหน
นี่นี่ตามอยู่อุ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าเบอร์สี่
อันนี้อีกที่ใหม่ เออ
โอ้ที่ใหม่เจ็บ
เออ <laughs> ยังไงเนี่ย
ไปไหนแล้ว
ที่ใหม่เข้าหลังบ้าน
ลงไปข้างล่างอะพี่บ้านจู่อะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากูลงรถลงรถลงรถ
เคพี่เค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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปหาพวกเองกลับไปหาพวกเอง กลับไปหาพวกเองกลับไปหาพวกเอง
เห็นแล้ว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 ตามอยู่ตามอยู่
โบสมัน
มิลาโดโคตรเจ็บมิลาโดน็อก เดี๋ยวรถส้ม รถส้มผมตามอยู่ มีอีกคันอะไปตีไหนเนี่ยตีใหม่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 พี่ เอ็ม จี เอ็ม จี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเกือบตาย
ไปไหนแล้ว
ป่วยอะไปแล้วมันขึ้นเขาไปแล้วพี่
ขึ้นเขา
เอ็ม จี พี่
รถอะไรอ่ะ
รถดอมรถดอม
รถสี่ ดอมดอมดอม
มาได้หมดนะมาดีมาดี
เอ้าไอ้เจ้าเบอร์หนึ่งมันตายตอนไหนอะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากูตรงไอ้ดับที่เดิมเลย
เคพี่เคเค
นี่แหละนี่แหละ เอ็มจี
กลับไปทางบ้านแดงกลับไปทางบ้านแดงไม่จอด
เติมกระสุนก่อน
หน้าหน้าเบอร์ซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
หน้าหน้าผมหน้าผม เอ้ยเอ้ย เว้ยเนินต่ำไอ้สัตว์ เข้าบ้านแล้ว
ไปฟั่มฟั่มฟั่มกลางถนนฟั่มฟั่มฟั่ม
เห็นพี่เห็นเห็นเห็น
Smoking!
ลงหนึ่ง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 
สวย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 เจ็บทุกตัวเจ็บ
น็อกหมดหมดหมด
ไอสัตว์หลังกูเข้าอีกแล้ว
ทุกตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเช็คของก่อนเช็คของก่อน
เอ็ก
ของหมดแล้ว
มันเพิ่งมูฟออกไปเมื่อกี้
Marked a location.
มาสัตว์ That's crazy man
ก็สามครึ่งหนึ่ง
วิใช่ ดูบ้าร้านว่ะ
บนเนินบนเนินบนเนินจอดอยู่ข้างบนหน้ากูหน้ากู
ผมเปลี่ยนปืนอยู่พี่
รอรอเปลี่ยนปืนอยู่พี่เบิร์ด reload อยู่ reload อยู่
ไปไป
รอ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 
นานจัดเลยเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยพีเก้าศูนย์
โหลด เอ็ม จี อะดิ โหลดโคตรนานเลย เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองหัวสองหัวขับไปเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวสองหัวแล้ว
เคพี่เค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  อ้าวตายตายเลย
ตาย
รถมันจะคว่ำ
<laughs>
รถกูไอ้เหี้ยมันยิงมานิดเดียวระเบิด
น้ำมันไม่ต่างกัน
รถแห่รถแห่
ขอบักกี้ได้ไหม
เอ๊ะ เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยคนบ้าคลั่งอะ โมโซมจัดอะ ขับไปขับมา
อืม เครื่องติดอะพี่
เราตัดให้ผมดิพี่เฟิร์สเราตัดดิ เฮ้ยขับรถมาหาผมพี่เฟิร์ส
Their vehicle is smoking!
เจ็บ เจ็บมาก สวย
เหี้ยนี่ขับมาจอดผม
หวานเจี๊ยบ
จัด
มามาเปลี่ยนรถให้
เจ็บจัดอะ ไปเลย อุ้ย เชี่ยพีเก้าศูนย์
มีแต่คนรวย
สี่ร้อยนัด
<laughs>
พาไม่มีเหรอ
นี่ไงพี่
เฮ้ยสโมกสโมกบ้านจักรยานบ้านจักรยานบ้านจักรยานสโมกเต็มเลย
นอนอยู่นี่ไง เคพี่เคเคเค เห็นแล้ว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  ผมชิดผมชิด
เรือขับออกเรือขับออก
ขึ้นระบบพี่ขึ้นระบบ
สเปรย์ระบบให้ อุ้ยซากจัดอะชุดสีฟ้ามีสองตัว
โอ้ไม่น็อกสักตัวไม่น็อกสักตัวสองตัวเจ็บคู่สองตัวเลยนั่นน่ะ
มีสองตัวสองตัว ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องอะไรโอ้ยอ๋อซ้ายซ้ายมีซ้ายมีบอมบอม
เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน
น็อกหนึ่งพี่ ชั้นสองตัวหนึ่ง
อุ้ยสองตัวพี่เบิร์ต
เฮ้ยเน็ตเน็ตมันเน็ตทิ้งไว้
ตัดแย่งกูอีก เว้ย
Help!
โอ้ล่วงรถเลยเฮีย บ้านไก่ไม่เพื่อนผม เดินมาอย่าง
สวยพี่
ข้างหลังตัวนึงเหลือตัวเดียว
มันเดินอ่ะนะ
ใช่เพื่อนมันอืม
พี่ขี่เรือไปดิ
ไม่ใช่
มันน็อกอยู่หนึ่งเหรอ
มันมันโดนลากไปหนึ่ง ที่มันขี่เรือพี่เบิร์ต ระวังบ้านชุบนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
นะ
พี่เน็ตไปหลังบ้านนะบอม
เคพี่เคผมเข้าบ้าน
บ้า
ตายตายตาย
ใช่ นี่บอร์ดมัน หัว ไม่ใช่ความจำมัน เป็นบอร์ดของมัน
บ้านชุบมีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะมันจะมีเหรอ
มันชุบยิงผมมา ยิงใช่บ้านชุบยิงผมมาตายก็บ้านชุบเนี่ยแล้วก็เฮียเนี่ยยิงผมเนี่ย
เฮ้ยสโมกอยู่นี่พี่สโมกเพิ่งขึ้นเลย
Marked a location.
โอ้ชิดหน้าเลยนี่ว่า
ตายตาย
ฮะ ตัวนี้เหรอที่ยิงกูอ่ะมีแค่ตัวเดียวเหรออะไรวะ
อืม
กูไม่ทัน เจอเจอบอมหน้ากู
โอเคพี่ กำลังไป
อาหรือยิงอะไรไม่รู้ขึ้นในแบบแดงๆอ่ะตัวเนี้ย
ครับว่าไงนะ ว่างแล้วว่างแล้ว
ไหนวะ
เออแป๊บนึง
บ้านระเบียงมั้งระเบียงถัดไปอ่ะ
บ้านระเบียงพี่บ้านระเบียง
บ่ายสามครับเดี๋ยวเขามาส่ง
ไปจากเราเออ
เห็นเห็นบ้านระเบียงเลย
แล้วจะขึ้นหลังคาแป๊บ
ไม่พอ
หลังคานี่ขึ้นไม่ได้เหรอ
เขาส่งให้ละ
ทำอะไรวะ
ของให้ละ
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งไม่เห็นเมื่อกี้ เอ้า ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
สูงเกินฝั่งนั้นอ่ะ วิ่งไปขึ้นรถกูยิงได้เลยอะ อยู่ตรงรถเลย
Marked a location.
อยู่กำแพงนี่
โอเคพี่
ตัวเอ๋อหลังป้อมอ่ะ
ตัวเดียวเหรอพี่
อยู่หลังรถบรรทุก หลังรถบรรทุก มันเล่นกันคนละที่กัน
เอาคนละที่กัน นำบนรถบรรทุกน็อก ตาย
เหมือนมันมองบ้านอ่ะบ้านมีปะ
บ้านมีบ้านมี น็อกน็อกบ้านน็อก มีกี่ตัวเนี่ย นิ่งเลยนะ
ตัวเดียวมั้งกูโดนใครยิงมาไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงปั๊มยาด้วย
ตัวเดียวนั่นแหละพี่โดนยิงพี่โดนไอ้ปืนเคาะยิงมาเนี่ยไกลๆแบบไม่มีเสียงปืนนะ น่าจะหอคอย น่าจะหอคอยนู่นนะบ้านจักรยานอะ
โอเคพี่ เดี๋ยวขี่รถไปหา
หรือบ้านไหนวะตรงไหนยิงกูได้วะหอคอยจักรยานนอกวง ทุกฟาร์มนี่แหละไอ้เหี้ยยิงกูอะ ที่ไหนยิงวะ นี่ไอ้เหี้ยนั่งอยู่ตรงหน้าเลยพ่อมึงอยู่กับพี่อะไรบ้าง
สวย
ไอ้เหี้ยนี่เหรอยิงกูอ่ะมันยิงได้เหรอพี่อยู่หลังคามันต้องยิงจากไหนอ่ะ
ตัวท้าย
พี่อยู่หลังคาบ้านคู่เนี่ยพี่โก้ไปเองนะแค่แต่มันยิงกูมาโดนเม็ดนึงอ่ะ แบบไม่มีเสียงปืนนะ หอคอยเหรอ กูอยู่หลังคาเนี่ยที่ไหนยิงกูได้วะ
นอนนี่ไงพี่นอนอยู่ ตายตาย
เออไป กูว่า
อยู่ตรงหินเลย
We're the best.
วงเข้ารถพี่
กากเลย
กากเลยอ่ะ
เงียบเหงาจังว่าแต่เนี้ย จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
น่าจะอยู่แถวกะเพราอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรนี้
เอาเดี๋ยวดิ
เข้าหัวไปหนึ่งน็อก
ใจลอยไงขี่รถใจลอยไงไอ้น้อง วัยรุ่นอาร์เจนตินาไปขยิมขึ้น
ไป
ไปแล้ว
ไปต้นไม้อีก
มาอีกพี่มาอีก
ไปไหนอ่ะ
บ้านบ้านบ้านแดงนั่นหน้าบ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงอะไรกูวะ บ้านแดง
<laughs>
บ้านแดง ที่บ้านกันนี่
มาพี่ขึ้นรถ
เออ
ไปแล้วนั่น
อ๋อมันยี่สิบคนเนี่ย
ไป
ไม่ใช่ผมเราไปนู่น กิฟโซ
ไม่มีเหรอบ้านแดงมันจะไปโกดังมั้ง
ไม่ใช่ว่าขึ้นเขาไปนะพี่ โกดังไม่น่ามีนะ น่าจะขี่ขึ้นเขาไปนู่นอะ
โอ้เงียบเหงาจัดเลย
เงียบๆแบบนี้แหละเข้าหลังดีสุด เราบวกกันอยู่มีคนเข้าหลังนะ เรียบร้อย แตก สครูพี่สครูมีรถจอดอยู่ตรงรั้ว
เฮ้ยราคาราคาราคาโรงเรียนราคาโรงเรียน
บักกี้มาบักกี้มา ไปไหนละ
นะพี่นะพี่
เป็นไงบ้าง
หนีละหนีละหนีละลอยน้ำมีไปปิดโรงเรียนก่อนไหม
เฮ้ยมันโดน ไปโรงเรียนกับพี่มันโดนเมื่อกี้โดนละ ตายแล้ว
ไม่ต้องรีบนะมันชุบได้อยู่แล้วอันเนี้ย
เอา
ไอตัวน็อกเนี่ย
จุบได้อยู่แล้ว
ไปตามเบอร์สามเลยพี่ไปทิมเลยไปทิมเลยพี่เบอร์สามแกทิมละ
วีเปิดวีเปิด
มันไหน
น็อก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 
กำเนิดให้กำเนิดให้กำเนิดให้
Watch out!
นี่นี่นี่
เคพี่เค ข้างล่างลงมาแล้วนะชั้นหนึ่งอะ
กำเนิด เฟิร์สเอาเนี่ยเกียรหน้าพี่หน้าพี่พี่เฟิร์ส ตามอยู่ตามอยู่
ไปไหนละอีกคนอะ
โดดหนีโดดหนี
นิ่งไหนวะไปไหน
โดดหนีโดดหนีออกไปแล้วโดดหนีออกไปแล้ว
ระเบียงวะระเบียงวะ
เออเออเออ ตามอยู่วิ่งตามอยู่
รั้วนอกรั้วนอก
Watch out!
นี่นี่นี่
ตรงไหน
Watch out!
อ๋อ ผมโดน สวยพี่สวย
วงมาวงมาวงแรงวงแรงวิ่งไปขึ้นรถ
บ้านบอยมีคนเข้านะมีคนไปยึดแล้ว
อืมดูแล้วอ่ะบอกเลยตาม
เก็บลูกเขียมาเพื่อนหน่อย
จบ จบเกมดับเลยใช่ไหม แก ขาดเลย บอกมึงแล้วใช่ไหม บอกมึงแล้วใช่ไหม
โอ้ลูกลูกเกี่ยวผมได้ร้อยสี่สิบสี่นัดในกระเป๋าผมเต็มอะ
เปิดไม่เป็นไรมามา มีร้อยนัดพออยู่
แล้วอยู่บนเขาพี่เฟิร์สนอนอยู่เขาอะหน้าพี่เฟิร์สอะ
บนเนินหน้ากูเลย โอ้เต็มเลยยิงให้หน่อย
สโคปหลุดด้วย
ยิงมาให้หน่อย
น็อกพี่น็อกน็อกน็อก อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
เหมือนจะวิ่งขึ้นเขายังไงไม่รู้อะเห็นบักกี้อยู่เมื่อกี้ นี่ไงบักกี้เพิ่งข้ามไป หน้าผม
โอเคโอเคนะ
บักกี้ชนเห็น เข้าหัวตายหมด ที่ผมเห็นคนละตี้ดิ
อืม ซ้ายบนบ้านเห็ดซ้ายบนซ้ายบนบ้านเห็ดซ้าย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  เนินบ้านเห็ดเนี่ย
เคพี่เคเค
เห็นรถจอด น่าจะมีคนนะมั้ง
เคครับ
เคนับ มีคนไหม
ไม่เห็นอ่ะ
มี
เฮ้ยมี
มี
พี่มีมี
มีมีมี
ตัวมีตัว
มีมีมี โอ้โหโดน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 
กำเนิดแล้วกำเนิดแล้ว
ทนายยิงมา ตึกรถฮอกปะ
ใช่เหรอ เออรถห้องรถจอดบ้านเห็นรถรถบัสรถ
ใช่พี่ อยู่ตึกรถฮอกเลย
สามชั้นเลยนะโอเคได้ยินละได้ยิน
ใช่ใช่ครับดาดฟ้าเลยดาดฟ้า
เรียบร้อยของจริงเลยมึง
พี่มีมีรถเข้าหลังนะมีรถมาจอดหลังรถส้ม รถส้มมาจอดหลัง
หลังไหนหลังไหน
มานี่แล้วอ่ะ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนินนะ ตรงนี้เลยอะ
Marked a location.
เนี่ยเนินนะ
Help!
ยิงยิงก่อนแล้วพี่เฟิร์สผมมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เว้ย อ๋อเจ็บมากแล้วฮัลโหล
ที่โดนรถเหยียบอะ
เออ โอ้ยเอ้ย
ก็ใช่โดนรถเหยียบแต่กูยิงโคตรเยอะกูแต่กล้าไปสองเม็ดแล้ว
ตามพี่เฟิร์สไม่ทัน มันดาวเนอะข้างบนยิงดาวอ่ะในแน่ในโกดังมีนะ
ระเบียงอยู่นอกวงอะพี่ ยาวตัวกระดังเลย ไม่เห็นนะ
ไม่มี
สนช้าจังวะ
เองรียาอะไรที่กำลังคิด
โอเค
เออโดนหลังยิงตายเลย
โอ้เศษหลังเยอะไอ้เหี้ย
สองตัวนะข้างบนอะ
มันเดินเขายิง แต่ในหน้าเองเลยอะ
ขี่รถไปนู่นแล้วพี่ไปศพไปศพตัวนั้นละ ขี่ไปศพเลย ตรงศพเลยตรงศพเลย
อ๋อไอ้เหี้ยจุดติดทางได้เนี่ยยังไม่น็อกวะ
จอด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  สองตัวสองตัว
ไปยิงดิเองยิงดิ
เปิดน็อกได้ในตัวหนึ่งเนี่ย
เอาเดี๋ยว
น็อกหนึ่ง ตัวหนึ่งโคตรเจ็บพี่จะตายละเคลียร์มายิงได้เลย
มาละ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 
เคลียร์มายิงได้เลยเม็ดเดียว
โอเค
มันปั๊มยาเสร็จ เหลือฝั่งโกดังอ่ะดิพี่
น่าใช่นะ ไม่เจออีกแล้ว เฮ้ยดีบีเอสอยู่พี่อยู่พี่
We are number one.
เออเออเออมากมากอะ
เรียบร้อย